ที่บูธ Kia ในงาน Motor Expo 2025 มีทั้งรถใหม่ แล้วก็โปรโมชั่นจากหลายรุ่นแบบจุกๆกันเลยครับ กับคันแรกครับ The New Kia Carnival HEV 7 ที่นั่ง ตัวนี้รับดอกเบี้ยพิเศษครับ 1.77%รับประกันตัวรถให้ 7 ปี มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 7 ปี รับประกันแบตเตอรี่รถยนต์ให้ 8 ปี และก็ฟรีประกันภัย 1 ปีด้วยนะครับ พร้อมกับฟรีค่าบำรุงรักษาตลอดถึง 3 ปี ส่วนรุ่นที่เป็นดีเซลก็มีเช่นเดียวกันนะครับสำหรับรุ่น SXL รับส่วนลดพิเศษไปเลยครับ 300,000 บาท สายรถยนต์ไฟฟ้าครับกับ Kia EV5 ตัวนี้รถยนต์ไฟฟ้า 100%ที่ดีไซน์โดดเด่นมาก ๆ ครับ โดยเฉพาะในรุ่น Air ครับ รับส่วนลดพิเศษไปเลยครับ 100,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเบา ๆ เพียง 8,863 บาทเท่านั้น ฝั่งรถยนต์ SUV 6 ที่นั่งครับ กับ The Kia Sorento Premium Plus PHEV ครับ มาพร้อมเทคโนโลยี Plug-in Hybrid ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ All Wheel Drive ที่นั่ง 3 แถวได้อย่างสบายครับ พบกับข้อเสนอสุดพิเศษครับ ในรุ่น The Kia Sorento Premium Plus PHEV มอบส่วนลดพิเศษ 350,000 บาท และมาพร้อมแพ็กเกจฟรีการรับประกันคุณภาพ 7 ปี บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 7 ปี และรับประกันแบตเตอรี่ High Voltage ถึง 8 ปี พร้อมกับประกันภัยชั้น 1 อีก 1 ปีครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่บูธ Kia ที่งาน Motor Expo ที่บูธ A24 ครับ และสำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับ ไม่ใช่เฉพาะที่งานเท่านั้น ที่โชว์รูม Kia ทั่วประเทศก็ได้รับสิทธิ์เช่นเดียวกัน ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้ครับ